สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิป Random นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันนะคะ กับหัวข้อคำทำนายเขารักและจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เราจะมาเจาะใจในส่วนลึกนะคะ ส่วนลึกๆในใจของเขานะคะว่าเขารักและเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการกดไลค์ทุกๆการกดติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องว่ายังไงบ้างนะคะ ไพ่จะอ่านใจเขาออกมาว่ายังไงบ้าง เรามาดูพลังงานตัวเขานะ ตัวตนของเขานิสัยใจคอของเขานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ นิสัยใจคอเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเขาเขาเป็นคนยังไงบ้าง คนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ เป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่บางครั้งคิดหรือพูดอะไรออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าคนฟังบางครั้งอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าเขากล้าที่จะพูด เขากล้าที่จะตัดสินใจอะไรออกมาแบบนี้นะเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะทำอะไรบางครั้งอาจจะขาดในเรื่องของการไต่ตอง ในเรื่องของการคิดอะไรให้รอบคอบนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ใจร้อนทีเดียวเชียวนะคะบางครั้งการตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่จะตามมา ผลที่จะตามมานะคะ หรือคำพูดอะไรของเขาเนี่ยบางครั้งเขาพูดเขาแสดงออกอะไรออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นึกถึงจิตใจของคนที่ฟังนะคะ แค่ว่าเขานึกยังไงเขาก็พูดออกมาอย่างนั้น แล้วเขาเป็นคนที่พูดอะไรเนี่ยค่อนข้างจะพูดคำพูดก็อาจจะค่อนข้างแรงนิดนึง การแสดงออกค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็คนคนนี้บางครั้งเหมือนกับเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่โผงผางด้วยนะคะ ได้ไพ่สี่ไม้นะ ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบความมั่นคงนะเขาเป็นคนที่ใฝ่หาในเรื่องความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่อยากจะมีชีวิตที่มั่นคงในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักก็ตาม ถึงแม้เขาภายนอกก็อาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่าใครมองใครก็ว่าคนคนนี้เป็นคนใจร้อนนะคะ เป็นคนพูดอะไรค่อนข้างแรง แต่ถ้ากับคนที่เขารักเนี่ย คนคนนี้เขาจะดูแลคนที่เขารักค่อนข้างดีนะ กับคนอื่นเขาอาจจะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ากับคนที่เขารักเนี่ยเขาจะแสดงออกในลักษณะของการดูแลการปกป้องนะคะ แล้วก็แสดงออกในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของความจริงใจนะ ได้ไพ่10ถ้วยค่ะเขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะอย่างที่บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ดูแลคนที่เขารักค่อนข้างดีทีเดียวนะดูแลถึงแม้แต่ในเรื่องของพ่อแม่ครอบครัวเขาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่กตัญญูนะภายนอกจะเป็นคนที่ดูแข็งๆนะคะดูเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยกลัวใครนะแต่ลึกๆภายในจิตใจเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของเป็นคนที่เขาเรียกว่าปากร้ายแต่ใจดีก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ได้ไพ่ The World นะคะชีวิตเขากว่าจะมาถึงวันนี้นะคะเขาเรียกว่าชีวิตเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้เขาเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างตัดสินใจเร็วนะคะพูดอะไรตรงนะคะแล้วก็บางครั้งทำอะไรพูดอะไรอาจจะไม่ค่อยนึกถึงคนที่เขาฟังนะคะเพราะว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาเยอะนี่เองมันก็เลยอาจจะเป็นเครื่องเพราะว่าเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันตัวเองอะทำให้บุคลิกตัวเองเป็นคนแบบนี้ทั้งที่ในใจเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะ ได้ไพ่7ถ้วย เขาเป็นคนที่มีอะไรให้คิดให้ทำอยู่ตลอดเวลานะ เขาเป็นคนที่ใฝ่หาในเรื่องของความมั่นคงตามที่บอกแล้วก็เป็นคนที่ใฝ่หาในเรื่องของความก้าวหน้านะคะอยากที่จะทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาคิดแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำตามที่เขาคิดได้ทั้งหมดเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรัก กว่าที่เขาจะตัดสินใจคบใครสักคนกว่าที่เขาจะตัดสินใจเปิดใจให้กับใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถึงแม้เขาจะมีคนคุยด้วยมากมายเพียงใดก็ตามนะคะ หรือเขาเรียกว่ามีคนคุยเยอะนะคะมีคนเข้าหาเขาเยอะหรือยังไงก็ตามเนี่ยเขาเป็นคนที่ เลือก นะคะเขาเป็นคนที่คือถ้าเป็นในเรื่องของความรัก นะคะถึงแม้เขาจะมีโอกาสมากมายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีคนมากหน้าหลายตานะคะที่ผ่านเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เจอคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆนะคนคนนี้ภายนอกทุกคนอาจจะมองว่าเขามีคนคุยเยอะจังนะคะหรือเป็นคนที่ เปลี่ยนคนคุยไม่ซ้ำหน้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามั่นใจ เมื่อไหร่ที่เขาได้เจอคนที่เขารู้สึกว่าใช่ปุ๊บนะเขาจะหยุดเลย นะคะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขายังไม่ได้เจอใครที่เขารู้สึกถูกใจหรือรู้สึกว่าใช่สำหรับเขา ได้ไพ่คิงดาบค่ะ เขาเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคนคนนี้คือถ้าพูดแล้วก็คือตามที่เขาพูดเลยนะเป็นคนที่รักษาคำพูดเป็นคนที่รักษาสัญญาได้ไพ่1เหรียญแล้วก็ได้ไพ่4เหรียญนะคะถ้าในเรื่องของการเงินคนคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนที่รู้จักวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนเขาเน้นในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะเขาอยากมีความมั่นคง นะคะและเขาก็อยากที่จะทำตัวเองนะให้มีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ คนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มองในเรื่องอนาคตมองในเรื่องความมั่นคงของตัวเองนะตั้งแต่ที่เขายังอายุน้อยๆ นะคะและยิ่งพอเขามาทำงานแล้วเนี่ยเขาจะยิ่งให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเก็บรักษาหรือในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเอาเงินที่มีนะมาซื้อเป็นในรูปของทรัพย์สิน นะคะและอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคือคนคนนี้เป็นคนที่พูดจริงทำจริงเป็นคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นนะคะเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจอะไรแล้วอ่ะเขาจะไม่ถอยง่ายๆนะเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งเลยแหละ เรียกว่าถ้าเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรใดๆในชีวิตเนี่ยคนคนนี้เขาไม่กลัวเลยเขาไม่กลัวความลำบาก เขาไม่กลัวปัญหา เขาไม่กลัวอุปสรรคเพราะเขามั่นใจว่าไม่ว่าเขาจะพบเจอปัญหาเรื่องราวอะไรหนักๆมาก็ตามเขาสามารถที่จะจัดการได้เพราะว่าชีวิตเขาที่ผ่านมาเขาก็เจออะไรมาเยอะเจอความพลิกผันเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตมาก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าเขาจะเจออะไรบอกเลยว่าเขาไม่กลัวใจเขาแกร่งใจเขาเข้มแข็งมากนะคนคนนี้ ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ได้ไพ่แห่งแมนค่ะความอดทนเขาสูงมาก ความตั้งใจเขาก็เขาเรียกว่าตั้งใจความตั้งใจก็เนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยแล้วบวกกับความอดทนของเขาด้วยเขารู้ว่าช่วงไหนเขาควรจะลุยช่วงไหนเขาควรจะถอยนะคะช่วงคือถอยของเขาไม่ใช่ว่าถอยว่าถอยหนีนะเขาแค่ว่าถอยแล้วมาตั้งหลักนะคะเพื่อที่จะไปต่อเท่านั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะที่ผ่านมาในเรื่องความรักของเขาเนี่ยเห็นเขาอย่างนี้เขาก็เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาด้วยเช่นกันนะอาจจะเป็นอีกชนวนเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาค่อนข้างที่จะ เลือกคนที่จะมาเป็นคนรักของเขาถ้าเขาไม่มั่นใจจริงๆถ้าเขาไม่ชัวร์จริงๆนะคะเขาจะไม่เปิดใจให้กับใครเลยนะอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ความหวังกับใครถ้าเขายังรู้สึกว่าไม่ใช่เขาก็แค่จะคุยแบบเพื่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามั่นใจนั่นแหละนะคะเขาจะเดินหน้าอย่างจริงจังเดินหน้าอย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้คนคนนั้นน่ะรู้เลยนะคะว่าเขาพร้อมแล้วนะที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ คราวนี้เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก ได้ไพ่คิงเหรียญ ได้ไพ่9เหรียญค่ะ ได้ไพ่2เหรียญค่ะ ได้ไพ่1ไม้ค่ะตอนนี้นะคะในความคิดของเขาในความรู้สึกของเขานะเขามุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากๆมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมุ่งมั่นในเรื่องของการเก็บเงินนะคะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างรายได้มองหาช่องทางในการทำมาหากินมองหาช่องทางในเรื่องของการเงินเขาอยู่ตลอดเวลาช่องทางไหนที่สามารถหาเงินได้คนคนนี้ทำหมดทุกอย่างนะคะเรียกว่าทำได้ทุกอย่างขอแค่ให้ได้เงินนะคะเขาเป็นคนที่ขยันมากเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหยุดนิ่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้นนะเป็นคนที่มีความคิดอ่านที่ค่อนข้างดีมากเป็นนักคิดนักวางแผนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะ เรียกว่าเป็นนักติดต่อนักเจรจาที่ดีเลยแหละถ้าเขาทำเกี่ยวเรื่องธุรกิจทำเกี่ยวเรื่องค้าขายเนี่ยคนคนนี้ต้องบอกเลยว่าวาจาเป็นทรัพย์ปากเป็นทรัพย์นะคะเขาเรียกว่าหาเงินเก่งด้วยคำพูดด้วยความคิดนะคะเขาเป็นคนที่ถ้าคิดจะทำอะไรก็จะต้องมีการคิดมีการวางแผนไว้ก่อนนะเขาจะไม่แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้า วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วใจเขาที่มีต่อคุณล่ะ ในไพ่9ถ้วยนะคะ ใจเขาที่มีต่อคุณไพ่จะเล่าว่ายังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาสวยนะคะ ใจเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะณตอนนี้ณเวลานี้ นะคะ คุณคือคนที่เข้าไปอยู่เป็นนั่งอยู่ในใจเขาแล้วล่ะ เข้าไปอยู่ในความรู้สึกเขาแล้วล่ะ นะคะคุณมีผลต่อความรู้สึกเขามากๆคุณมีผลต่อใจเขามากๆ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าใช่ คุณคือคนที่ทำให้เขา มั่นใจแล้วล่ะว่าคนนี้แหละ นะคะคือคนที่เขาชอบ คือคนที่ใช่คือความสุข คือความรัก คือคนที่เข้ามา เติมเต็มในใจเขา นะคะ คือคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วย นะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีคุณเป็นคนที่อ่อนหวาน คุณเป็นคนที่มีครบทุกอย่างในตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นในใจเขาในความรู้สึกของเขานะคะตามมาด้วยไพ่คิงถ้วยนะ เขาอยากที่จะมอบความรัก ให้กับคุณ เขาพร้อมแล้วนะคะที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเขาไพ่หกเหรียญเขาพร้อมที่จะดูแลเขาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนนะคะไพ่ Emperor เขามองว่าตอนนี้น่ะชีวิตเขาน่ะมีพร้อมทุกอย่างแล้วการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงนะคะแล้วก็ ได้มีคนที่รู้ใจก็คือคุณนะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ต้องบอกเลยว่า เขารัก และคิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ในความรักครั้งนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามีคุณแค่คนเดียวเลยนะแล้วเขาก็เขาเรียกว่าใจเขาทั้งใจเนี่ย ยกมาให้คุณหมดเลย ในความรู้สึกเขาก็มีแต่คุณด้วย Emperor คนคนนี้เป็นคนที่รักคนยากนะ เป็นคนที่เปิดใจให้กับคนยาก แต่กับคุณแล้วเนี่ย นะคะเขากลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ มีความอ่อนโยน มีความโรแมนติกให้กับคุณนะ ดูแลใส่ใจห่วงใยนะคะ แล้วก็เรียกว่าอ่อนหวานกับคุณนะใช้คำพูดที่ดีกับคุณนะกับคนอื่นเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดที่อาจจะกระโชกโฮกฮากนะคะ หรือพูดอะไรตรงๆนะคะพูดอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะ แต่พอกับคุณเนี่ยคำพูดเขาจะเปลี่ยนเลยเขาจะอ่อนหวานกับคุณมากๆนะคะเขาจะทำให้คุณรู้สึกเลยว่าคุณคือคนพิเศษของเขา คุณคือคนสำคัญสำหรับใจเขานะคะ เพราะฉะนั้นตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ก็คือเขารักและเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณค่ะ